ศรัทธาดีครับศรัทธาแปลว่าความเชื่อแต่ศรัทธาต้องใช้อะไรนำท่านผู้ฟัง
ครับ
เยี่ยมเลยห้ามใช้ศรัทธานำปัญญาต้องใช้ปัญญานำศรัทธาเอานิ้วขึ้นมา5นิ้ว5นิ้วดูนะครับเธอบุ้ยใบอะไรอ่ะ
สติ เปล่าฮะบอกว่าไฟพอดีน้องก็ทำดับมาเปิดให้หน่อย
ฮะ อ๋อฉันนึกว่าเธอให้หวยบ้าบอคอห่านอะไร เอานิ้วขึ้นมา5นิ้วฉันพูดแล้วห้ามยุกยักเด็ดขาด5นิ้วนะอ่ะ
ครับ
วุ่นวายนักรู้ไหมนิ้วโป้งนี่อะไร
ก็นิ้วโป้งไงอาจารย์
ศรัทธา
<laughs> อาจารย์ที่ว่าผมมองเป็นอะไร
ตบสลบสลายไม่ได้สติท่านผู้ฟังศรัทธา5นะครับท่านดูนะจะได้จำไว้ มันไม่มีก็ไม่มีไม่ต้องเปิดแล้ว
โอเคฮะ
ไม่ต้องเปิดกับ นี่ฉันกำลังบรรยายทำมายึกยักยึกยัก นี่ก็บาปไปหน่อยแล้วบาปอันนี้ก็เอาไปไม่ฉันจะไม่รับอยู่แล้ว เอาลืมเลยว่าจะพูดว่าอะไร
นิ้วโป้งฮะนิ้วโป้ง
ศรัทธา
ครับ
พละห้าธรรมะที่ให้กำลังห้าท่านผู้ฟังครับศรัทธาคือความเชื่อใช่หรือไม่ ถ้าเชื่อในสิ่งที่ผิดท่านจบข่าวไปเลย การเชื่อต้องเชื่อตามหลักพระศาสนา4ข้อหนึ่งคือเชื่อกรรม ผลของกรรมสัตว์โลกย่อมไปตามกรรมการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าโอเคไหมครับ4ข้อนี้เต็มๆอย่าได้บิดเบือนไปจากนี้ พุทธพจน์พุทธวจนะพระไตรปิฎกห้ามเด็ดขาดที่จะไปบิดเบือนอนัตตาอัตตาห้ามเด็ดขาดท่านว่าอย่างไรต้องว่าอย่างนั้นโอเคนะครับ1ศรัทธา2วิริยะนิ้วชี้ วิริยะแปลว่าอะไรท่านผู้ฟัง
หมั่น
ฮัลโหล
หมั่นเพียร
สัญญาณหายไปนะคะ วิริยะแปลว่าความเพียรพระองค์ทรงตรัสว่านะครับเรื่องของความเพียรเนี่ยนะมนุษย์ล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร มนุษย์ล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียรความเพียรก็คือความตั้งใจหมั่นศึกษาและปฏิบัติธรรม ตัวที่3ทายซิอะไรสูงสุดนิ้ว5นิ้วนิ้วสูงสุดคืออะไรครับ เยี่ยมมากคือปัญญาศรัทธาวิริยะสติขอโทษขอโทษพูดผิดตัวสูงสุดคือสติครับนิ้วกลาง
ครับ
สติสูงสุดดูตัวที่4นะศรัทธาวิริยะสติสมาธิแปลว่าอะไร
สมาธิก็สติถึงจะมีสมาธิจิตจิตโอ้ช่วยขอบคุณครับขอบคุณครับ
สมาธิแปลว่าความตั้งใจนี่น่าไม่ช่วยเสียชีวิตไปแล้วนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สมาธิคือจิตใจตั้งมั่นแต่สมาธิมีบวกมีลบ
ครับ
กำลังไขบ้านชาวบ้านอยู่จะไปเป็นชู้กับเขานี่มีสมาธิไหม มี แต่มีในทางลบใช่หรือไม่ ตั้งใจเหลือเกินเอาบัญชีมาดูแล้วกูจะโกงกินอะไรเนี่ยกูจะยักย้ายถ่ายเทไปตรงไหนมีสติไหม
มี
มีแต่กลายเป็นมิจฉาสติ ไม่ใช่สัมมาสติท่านผู้ฟัง
ครับ
ตัวที่4สมาธิตัวที่5คือปัญญาปัญญามี2คือปัญญาทางโลกกับปัญญาทางธรรม ปัญญาทางโลกคือเรียนหนังสือเป็นด็อกเตอร์นี่มีปัญญาแต่ด็อกเตอร์เนี่ยมีโง่ๆไหม
ครับ มี
ไม่ต้องมองมาทางนี้ค่ะนะคะทางนี้โอเค ด็อกเตอร์เลวๆเยอะแยะไปเพราะฉะนั้นปัญญาทางโลกการันตีไม่ได้ว่าจะไม่ลงนรกใช่หรือไม่ส่วนปัญญาทางธรรมนั้นสุดยอดมากท่านผู้ฟังครับ5ข้อนี้เอาใหม่นะศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาท่านผู้ฟังครับญาติญาติที่รักทั้ง5ตัวนี้สำคัญหมดแต่สำคัญที่สุดคือตัวกลางคือมีสติตัวแรกคือมีศรัทธามีศรัทธาได้ต้องมีสติกำกับ ตัวที่สองขยันได้แต่ก็ต้องมีสติกำกับมีสมาธิได้ก็ต้องมีสติกำกับมีปัญญาได้ก็ต้องมีสติกำกับหลวงปู่ชาบอกว่าไงรู้ไหม
ครับ
โยมไม่ต้องมานั่งตลอดเวลาเอาแต่พอสมควรแล้วอย่าเอาแต่เรื่องดีๆเรื่องร้ายๆก็เอาเอ๊ะเป็นยังไงเรื่องร้ายๆหมายถึงอะไรที่เกิดขึ้นในชีวิตไม่ว่าดีไม่ว่าร้ายต้องเข้าใจอ๋อนี่มันเป็นภาวะทางจิตมันเป็นเรื่องของทางจิตทางใจในชีวิตจะเลือกแต่ดีไม่ได้ถูกไหมท่านต้องมีทั้งดีและไม่ดีขอให้รู้ทันตลอดเวลาพี่จอยเป็นโรคไตตอนแรกตกใจตอนหลังพอเข้าใจสวดมนต์ภาวนาก็ยอมรับความเป็นจริงอย่างนี้ครบถ้วนศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญายอมรับความเป็นจริงหลวงปู่ชาสุดยอดมากๆวันนี้เลยเล่าให้ฟังจะบอกให้วันนี้เกือบไม่ได้ขึ้นเวทีไม่สบายใจอย่างรุนแรงแต่ไม่เป็นไรยังไงยังไงเอาบุญมารับใช้ดีกว่านี่เรื่องจริงนะครับนะ
ครับ ดีใจ โห สุดยอดเลยฮะ
โอ้ยน่ารักที่สุด
อ่า